เรื่องของการสานสัมพันธ์ที่ดีนะคะระหว่างไทยกับประเทศอาเซียนกันบ้างนะคะโดยล่าสุดเองรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหม
ค่ะ
ประธานเสนาธิการฐานกองทัพประชาชนเวียดนามค่ะก็ได้เดินทางประเทศไทยอย่างเป็นทางการแล้วนะคะในฐานะแขกของกองทัพไทยค่ะพลเอกธนศักดิ์ปฏิมาประกรณ์ผู้บัญชาการฐานสูงสุดในฐานะรองหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติให้การต้อนรับพลโทอาวุโสโดบาตีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมประธานเสนาธิการทหารกองทัพประชาชนเวียดนามและคณะในโอกาสที่เดินทางมาเยือนไทยอย่างเป็นทางการในฐานะแขกของกองทัพไทยณกองบัญชาการกองทัพไทยโดยมีพิธีตรวจแถวทหารกองเกียรติยศพร้อมมอบเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นปัทมาภรณ์มงกุฎไทยณห้องนเรศวรกองบัญชาการกองทัพไทยเพื่อเป็นเกียรติและแสดงถึงความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นมาอย่างยาวนานด้วยมิตรภาพที่ดีต่อกันของทั้งสองประเทศอันจะนำไปสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนและมีเสถียรภาพตลอดจนเป็นการสร้างความร่วมมือในการเข้าสู่ประชาคมอาเซียนต่อไปในช่วงค่ำผู้บัญชาการฐานสูงสุดได้จัดเลี้ยงอาหารค่ำอย่างเป็นทางการรวมทั้งนะคะการแสดงทางวัฒนธรรมของไทยเพื่อแสดงถึงมิตรไมตรีอย่างดียิ่งระหว่างกองทัพของทั้งสองประเทศ